ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเพื่อนวันนี้พี่ใบมาเจอดอกไม้นะคะดงดอกไม้นะคะเพื่อนนี่เนาะ ดอกไม้สวยงามนะคะ ดอกไม้อัน ในหมู่บ้านนี่นะคะในหมู่บ้านที่พี่ใบอยู่นี่นะคะเพื่อนเนาะมาเจอนะคะกำลังงามเลยเพื่อน เดี๋ยวจะ ให้ดูนะคะ ความสวยงามนะคะ ดอกไม้งามมากนั่นเพื่อนเนาะเบื้องหลังนะคะ background นี่นะคะเพื่อนเนาะ ไม่รู้ดอกอะไรนะคะเพื่อนแต่ว่ามันงามมากแล้วพี่ใบ เจอ มีดอกไม้หลายต้นนะคะใน แถวแถวหมู่บ้านที่พี่ใบอยู่นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะเพื่อนพี่ใบมากับลูกสาวนะคะ <laughs> เสียงเขาก็จะเห่านะคะเพื่อนเนาะ นี่เนาะให้เบิงให้เบิงนะคะงามงามได้พี่น้องนะคะ ได้เจอนะคะดอกไม้ที่นี่นะคะออสเตรเลียนะคะ I don't know what this is the flower name. I didn't know นะ the name, but it's a very beautiful นะคะเพื่อนๆ beautiful flower นะคะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่เนาะเพื่อนๆนี่เนาะงามงามนะคะ มีผึ้งตอมเต็มเลยนะคะเพื่อนผึ้งก็ตอมเต็มเลยนะคะ ก็ดอกไม้มันก็ ผึ้งก็จะชอบดอกไม้อยู่แล้วนะคะ มาดูดน้ำหวานนะคะ จากดอกไม้นะคะเพื่อนเนาะ แต่ว่าดอกไม้นี้ไม่มีกลิ่นเลยนะคะเพื่อน ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ก็พี่ใบยืนใกล้ๆอย่างนี้ก็ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ แต่ผึ้งเต็มเลยนะคะผึ้งนะคะ ดอกไม้แบบนี้นกแก้วไม่ค่อยตอมนะคะ นกแก้วจะชอบตอมดอกสี สีแดงๆนะคะ เพื่อนไม่เข้าใจว่าดอกไม้แบบนี้มันเหมาะสำหรับพวกผึ้งนะมั้งนะคะ เพื่อนเนาะไม่เหมาะกับพวกนกนะคะเนาะ นี่เนาะก็ให้มาดูนะคะ ความสวยงามนะคะ ต้นมันก็เป็น พุ่มสวยนั่นเพื่อน อยากจะปลูกไว้ที่บ้านเหมือนกันนะแบบนี้นะเพื่อน มันก็ไม่ถึงกับต้นใหญ่มากนะนี่เนาะแล้วมันเป็นพุ่มสวยนะคะเพื่อนนี่เนาะให้เบิ้งให้เบิ้งนะคะ นี่ใกล้ๆชัดๆนี่ค่ะผึ้งเต็มเลยนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ อันนี้อยู่ที่หน้าโรงเรียนที่หน้าบ้านพี่ไปนะคะเพื่อนให้เบิ้งอันซูมใกล้ๆนี่นะคะเนาะ งามโพดโพนะคะ ดอกอย่างเนาะพี่น้องนะคะ ให้เบิ้งให้เบิ้งนะคะ นี่เนาะเพื่อนๆเอ้ยให้เบิ้งใกล้ๆนะคะ ความสวยงามที่ต่างแดนนะคะเพื่อนพอดีวันนี้พี่ไปก็ออกมาเดินออกกำลังกายนะคะ เช้านะคะเห็นป่ะเพื่อนๆมืดฝนนะคะ อากาศมืดฝนนะเลยออกมาเร็วนะคะเพื่อนเพราะว่าถ้าเราไม่ออกมาเดี๋ยวฝนมันจะตกเราก็จะมาไม่ได้นะคะ นี่เนาะก็เลยเจอดอกไม้นะคะ ยืนอยู่ที่หน้าบ้านหันมาเจอนะคะ เพื่อนๆพี่ใบเพิ่งเจอนะคะ แต่จริงๆเราก็อยู่แถวนี้นะคะเพื่อนมานานแล้วนะแต่ว่าเราไม่เคยมองมาตรงนี้นะคะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ นี่โรงเรียน Albert Street ที่พี่ใบมาบ่อยๆนะคะ นี่เนาะบรรยากาศสวยงามที่ต่างแดนนะคะเพื่อนก็วันนี้ก็พามาให้ดูดอกไม้นะคะเดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆนะคะเพื่อนนี่เนาะนะไปช้าๆนะคะให้เบิ่ง ช้าๆนะคะว่ามันคือดอกอะไรนะคะ ปาดงามโพดโผนะคะนี่เนาะเพื่อนพี่ไฟก็กลับกล้องให้ดูนะคะเพื่อนนี่เนาะกับความสวยงามแล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะนี่เนาะ ต้นนี้เพิ่งอ่านจะพุ่มนะคะยังไม่บานนะคะต้นนี้นะคะเพื่อน นี่นะให้เบิ่งให้เบิ่งนะคะเพื่อน นี่เนาะให้ดูบรรยากาศแถวนี้นะคะเพื่อนนี่เห็นบ่ สวยงามนะคะนี่ข้างทางเด้เพื่อน แล้วก็ดูต้น บ้านข้างหน้านี่นะคะเพื่อนอ่านมะม่วงต้นเตี้ยๆนะคะนี่เนาะเพื่อนเขา บ้านเขาจัดได้สวยมากเพื่อน บริเวณบ้านเล็กๆนะคะแต่จัดได้สวยนะคะเพื่อนนี่เนาะ พี่ใบก็มากับไอ้ตัวปวดนะคะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะเดินนิดนึงนะคะเพื่อน เราก็ไม่ค่อยอยากเดินพอเดินแล้วกล้องมันสั่นนะเพื่อนนี่เนาะ ป้าดดอกไม้งามอีหลีนะคะเพื่อน ให้เบิงให้เบิงนะคะนี่เนาะ ต้นอันนี้ต้นอะไรเนาะอันนี้เนาะ เขาปลูกอัน ต้นไม้ไว้เยอะนะคะที่นี่นะ เพื่อนๆความสวยงามที่ต่างแดนนะคะพี่ใบก็พามาให้เบิ้งพามาเบิ้งพามาเลาะนะคะนี่เนาะ นี่เนาะ โน่นโน่น ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณอันทุกกำลังใจนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรดีๆนะคะก็จะพามาดูบรรยากาศดีๆนะคะ กับเมืองชนบทอย่างนี้นะคะ เมืองนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองชนบทบ้านนอกนะคะเพื่อนแต่ความสวยงามบอกไว้เลยนะคะ perfect นะคะสมบูรณ์นะคะเพื่อนสวยงามจริงๆนะคะเพื่อนนี้เนาะ กับบรรยากาศบริเวณเขียวขจีนะคะเพื่อนๆให้เบิงให้เบิงนะคะ ขอบคุณหลายหลายนะคะเดี๋ยวพี่ใบจะต้องไปละเด้อนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ก็จะต้องบอกคำว่า bye bye นะคะ see you again.